อารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วย โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ทางโรงเรียนวัดกลางนำเสนอวิธีการเลี้ยงกบ กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ กบหายใจได้สองทางคือทางปอดและทางผิวหนัง การดูลักษณะของกบว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนั้น สามารถสังเกตได้จากลักษณะภายนอก กบเพศผู้จะมีกล่องเสียงอยู่ใต้คางทั้งสองข้าง ใต้คางจะมีจุดดำๆโดยรอบ ส่วนกบเพศเมียจะไม่มีกล่องเสียงใต้คาง กบเพศเมียจะมีขนาดโตกว่ากบเพศผู้ กบเพศเมียลำตัวจะกว้างกว่ากบเพศผู้
และใต้คางกบเพศเมียจะมีสีขาวไม่มีจุดดำ
พันธุ์กบที่เหมาะสมคือ กบนา ซึ่งปัจจุบันมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้โตไวและมีสีเหลือง เป็นที่ต้องการของตลาด
มีมีบ่อแล้ว ทำเลที่ตั้งก็เหมาะสม เรา เลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์นั้นเราต้อง
การเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์เป็นรูปแบบที่นิยมกันมากที่สุด เนื่องจากสะดวกในการเปลี่ยนน้ำ ง่ายต่อการทำความสะอาดบ่อ ควบคุมโรค รวมถึงการจับ บ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ควรมีพื้นที่ที่เป็นบกสำหรับกบอาศัยอย่างน้อยสองในสามของบ่อ ที่เหลือเป็นพื้นน้ำ มักจะสร้างโดยมีเกาะตรงกลาง ซึ่งสูงประมาณหนึ่งคืบ และมีน้ำล้อมรอบด้านข้างทั้งสี่ด้าน พื้นบ่อในส่วนที่มีน้ำล้อมรอบจะลาดเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อสะดวกในการถ่ายเทน้ำ มีท่อระบายน้ำตรงส่วนที่ลาดที่สุด บ่อกบควรตั้งอยู่กลางแจ้ง ซึ่งมีประโยชน์คือ สามารถเลี้ยงกบได้ตั้งแต่ผสมพันธุ์จนถึงอนุบาลลูกอ๊อด ตลอดจนเป็นกบเนื้อ หากสร้างบ่อในที่ร่ม กบจะไม่สามารถฟักไข่หรือเลี้ยงลูกอ๊อดได้ เนื่องจากในช่วงนั้นกบต้องการอุณหภูมิสูง นอกจากนี้แล้วจะทำให้กบกินอาหารได้ดี แข็งแรง โอกาสการเกิดโรค มีน้อย ต้องมีสเลนทำเป็นหลังคาเพื่อกรองแสงแดด โดยทั่วไปจะใช้สีเขียว นอกจากนี้อาจจะมีตาข่ายเพื่อป้องกันนกและศัตรูที่เข้ามากินกบ
สะดวก สะอาด แต่ให้เราตรงนี้ แล้ว มีบ่อ
ทางโรงเรียนวัดกลางได้จัดกิจกรรมโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริงในการเพาะเลี้ยงกบ และได้ยึดหลักความสอด ศักยภาพและความพร้อมของผู้เรียน ความหลากหลายตามความแตกต่างของผู้เรียน รวมทั้งบูรณาการตามหลัก เศรษฐกิจพอ ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจสามารถเพาะเลี้ยงกบได้ มีเจตคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพการเพาะเลี้ยงกบ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวัน และใช้เป็นช่องทางในการประกอบอาชีพได้
จ้ะเรียบร้อย นะชอบไหมเลี้ยงกบ ชอบค่ะ อ๋อชอบมากน่ารักนะ